อ่ะในแบบเป็นอย่างนี้นะ
เป็น feel แบบบางแก้วนางพญาสาวเดินมาแล้วพอเห็นชุดปุ๊บ
เออ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
มิสแกรนด์พิษณุโลก ชุดบางแก้วเพื่อนรัก หูตั้งขนหนา หางเป็นพวง ปากแหลม รักเจ้านาย ซื่อสัตย์และหวงถิ่นฐาน คือลักษณะเด่นของสุนัขพันธุ์บางแก้ว มีต้นกำเนิดอยู่ที่วัดบางแก้ว จังหวัดพิษณุโลก เป็นสุนัขสายเลือดผสมระหว่างพันธุ์ไทยพื้นบ้านกับสุนัขป่า จนได้เป็นสุนัขพันธุ์บางแก้วที่คณะกรรมการสหพันธ์สุนัขนานาชาติ ได้รับรองการขึ้นทะเบียนโลก ให้สุนัขพันธุ์บางแก้วเป็นสายพันธุ์สุนัขโลก ผู้คนทั่วโลกรู้จักดีในนามบางแก้วเพื่อนรัก ออกแบบโดยนายจักรินทร์พิมพลา ตัดเย็บโดยทัชใจ
พี่ใหญ่แล้ววันเนี้ยคือ top form ไปป้าแต่อยากรู้ว่าว่าแบบอ่ะ ชุด
คือแบบ
ยังไง
ชุดนี้มีเล็บยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
อ่ะเอออยากรู้อยากรู้อ่ะ
คือจริงๆเป็นอย่างนี้เว้ยคือแบบเป็นอย่างนี้
อ่ะยังไงนะ อ่ะในแบบเป็นอย่างนี้นะ
เป็น feel แบบบางแก้วนางพญาสาวเดินมาแล้วพอเห็นชุดปุ๊บ
เออ
เฮ้ยเอาไงอ่ะ
<laughs>
คือถ้าไม่ present แบบนี้ปุ๊บ คืออาจจะโดนอาจจะโดนปลดได้จากการเป็นมิสแกรนด์เพราะว่า เฮ้ย เพื่อนจัดเต็มกันหมดแล้วคือ เฮ้ย เฮ้ย
มิสแกรนด์พิษณุโลก ชุดบางแก้วเพื่อนรัก หูตั้งขนหนา หางเป็นพวง ปากแหลม รักเจ้านาย ซื่อสัตย์และหวงถิ่นฐาน คือลักษณะเด่นของสุนัขพันธุ์บางแก้ว มีต้นกำเนิดอยู่ที่วัดบางแก้ว จังหวัดพิษณุโลก เป็นสุนัขสายเลือดผสมระหว่างพันธุ์ไทยพื้นบ้านกับสุนัขป่า จนได้เป็นสุนัขพันธุ์บางแก้วที่คณะกรรมการสหพันธ์สุนัขนานาชาติ ได้รับรองการขึ้นทะเบียนโลก ให้สุนัขพันธุ์บางแก้วเป็นสายพันธุ์สุนัขโลก ผู้คนทั่วโลกรู้จักดีในนามบางแก้วเพื่อนรัก ออกแบบโดยนายจักรินทร์พิมพลา ตัดเย็บโดยทัชใจ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ